โอ้โห เกือบแย่เลยครับผม กรีดยางเสร็จแล้วครับ วางจอกแล้วด้วย เพิ่งหันมาเห็นครับว่านี่ มีงูกะปะอยู่ ข้างต้นยาง โอ้โห นี่ ดูครับ โอ้ยโดนเจ้าตัวนี้เข้าไปนี่แย่เลยครับผม สีเขาค่อนข้างจะกลมกลืนนะครับผมกับต้นยางมากเลย ไอ้ผมก็เดินมาเนี่ย เดินมากรีดยางอยู่พอดีครับเนี่ย ครับ มีดกรีดยางวางเลย ครับผม โว้ยอันตรายครับผม แต่ เดี๋ยวก็ปล่อยเขาไปแล้วกันครับก็เขี่ยเขาออกไปแล้วกันครับอย่าไปทำร้ายเขาเลยเขาก็ชีวิตหนึ่งเราก็ชีวิตหนึ่งครับ ต่างคนต่างไปแล้วกัน